อยากจะไปที่ที่หนึ่งก็คือ เคยเห็นที่เขาถ่ายรูปกับฝูงผีเสื้อ อยากเห็นบ้าง เปิด vlog วันนี้เรากำลังจะไปตามล่าหาผีเสื้อกันนะคะ ที่จังหวัดสระแก้ว ณ อุทยานแห่งชาติปางสีดา ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว ครั้งแรกที่เราจะไปจังหวัดสระแก้ว ก็คืออารมณ์แบบว่า ตื่นเต้นแล้วก็มันแปลกใหม่มาก เพราะว่า เป็นเส้นทางที่เราจะไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นครั้งแรกเลยทริปนี้เราก็จะแบบ no plan นะคะ ทุกคนก็จะไม่ได้จองที่พักโรงแรม แต่เรามีเต็นท์อยู่หลังรถ ก็เดี๋ยวไปดูว่าถ้ามีที่กางเต็นท์สวยๆก็อาจจะกางเต็นท์แต่ถ้าไม่มีก็หาโรงแรมเล็กๆนอนกันง่ายๆ กินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างทางมีอะไรกินไปเรื่อยๆ ชิวๆ ไม่มีแผน เพราะว่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้นรีวิว จังหวัดสระแก้วอะไรก็ไม่เคยดู เดี๋ยวเราลองไปดูกันพร้อมๆกันนะคะ Let's go อ๋อ นั่นไงวัดหลวงพ่อโสธรแน่เลย แล้วนี่ก็เป็นแม่น้ำบางปะกง เราได้ร้านแล้วนะคะ มาถึงฉะเชิงเทราแต่เรามาแวะก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต ไปลองท้องก่อน ส่วนใหญ่อะดูรีวิวร้านอาหารมันจะเป็นพวกแบบริมน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งเรากลัวอุทยานมันจะปิดก่อน เราก็เลย แวะกินข้างทางดีกว่า ง่ายๆเร็วๆ ข้าวราดแกงแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ โอ้มีเยอะมาก มีข้าวขาหมูด้วย อืม โอ้ไม่ลองท้องแล้วนะเนี่ย กินจริงจังแล้วแหละ ชามเบ้อเร่อเลย ถนนก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราหลงแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เรากำลังกลับไปสู่รูทสระแก้วค่ะ No plan ของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อุ้ยต้นไม้ตรงนี้น่ารักมากเลยอะดูดิ ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ อุ้ยอยากลงไปอะ ทำไมมันเป็นหวงหวงหวงแหว่งแหว่งอย่างนั้นน่ะ ดูมินิมอลอ่ะ สวยอ่ะ อันนี้ก็เป็นภายในห้องของโรงแรม Hopinn นะคะสระแก้ว ห้องใหม่แล้วก็สะอาดนะคะ ต่อไปก็ดูห้องน้ำนะคะ อะไรคือยังไม่ได้วางกระเป๋า เข้าห้องมาตั้งนานแล้ว ห้องน้ำก็อันนี้มีน้ำร้อนน้ำอุ่น แชมพูยาสระผม นี่ก็เป็นอ่างล้างหน้านะคะ สุขภัณฑ์มีทิชชู่ให้ แต่ที่นี่ไม่มี อ๋อ ผ้าเช็ดตัวอยู่บนเตียงนะคะ ก็คือมีครบอ่ะ สะอาดสะอ้าน โอเคเลย เปิดผิด เปิดไม่เคยดูฝั่งเลยอะตู้เย็นโรงแรมเนี่ย มีน้ำตรงนั้น เดี๋ยวเอามาแช่ ปลั๊กนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้หัวเตียง อ๋อ เป็นโคมไฟหัวเตียงนี่ นี่เขามีการ์ดจากแม่บ้านเหรอคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณสวรสเป็นแม่บ้านดูแลห้องพักของคุณ เขาก็จะบอกว่าทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับจาก Hopinn นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ราคาหกร้อยบาทนี้แบบคุ้มมากเลยนะคะ เตียงก็น่าจะนอนสบาย ยังไงเขาบอกว่าเขาทำความสะอาดทุกพื้นผิวแล้ว พวกรีโมทหรือว่าปลั๊กสวิตช์ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณสวรสบอกมา สบายใจได้นะคะ เมื่อมาพักที่ Hopinn มีทีวี มีโต๊ะทำงาน มีตู้เย็น มีแอร์นะคะ ข้างนอกออกเป็นระเบียงด้วย อืม อืม มีระเบียงน้อยๆด้วยน่ารัก เขาสั่งเราด้วยสายตาว่าให้เปิดเดี๋ยวนี้ ตึงเผลอสบตาเข้าแล้วสิ ตาเอ๋ ข้างหลังเราก็คือโรงแรมนะคะ เออจะออกไปหาอะไรกินตอนเย็น โรงแรมเราเนี่ยเดินออกมาแบบไม่กี่ก้าวเองก็ไปบิ๊กซีแล้ว เรามีของกินแน่นอน นี่เราก็มีหลายอย่างนะ มีครบทุกอย่างแหละข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวราดหน้านู่นนี่นั่น ฝากท้องได้หนึ่งกลุ่ม สรุปเราก็มาได้กินข้าวกันที่ food court ของบิ๊กซีนะคะก็กินง่ายๆ เดี๋ยวจะได้รีบกลับไปพักผ่อนที่ห้อง เอ่อของพี่นะคะก็จะได้เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ แล้วก็มี <laughs> เอ้ยของดอง อันนี้เป็นพุทราดองนะคะ หายากนะหาได้ที่สระแก้วหยอกนะคะ เอ้ยชอบกินผลไม้ดองกับอเมริกาโน่นะใครเป็นบ้าง เหมือนกับแบบ กินเหล้าขาวกับ มะขามเปียกอะ <laughs> ให้เกิดท่าน <laughs> แล้วก็มีผัดซีอิ๊วด้วยค่ะหน้าตาน่ากินนะก๋วยจั๊บของพี่ก็อร่อยนะ พี่ชิมแล้ว อืมน้ำน่ากินนะนี่เราได้เป็นไมโลโรงเรียนนะคะ กับชาเย็น อ๋อ เจอส้มอีกแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเจอส้มๆอีกแล้ว ส้มหาพี่มา เหมือนเราทำมาทำให้น้องเขาลำบากใจอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาพี่อะ <laughs> อ้วง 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 แม่หรืออุ๋งลูกเมียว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  อุ๋ง อุ้ยอุ๋งอ้อนอะ อุ๋งอย่าฉี่นะ อุ๋งไปไหนแล้วอะรำคาญ <laughs> ถูทีนึงแล้วก็ไปเลย อ๋อ มีการข้าวอยู่ตรงนั้น สบายแล้ว เช้าแล้วนะคะทุกคน เมื่อคืนเราก็นอนหลับสบายนะคะ โรงแรม Hopinn นะคะ พี่ว่ามันเหมาะกับนักท่องเที่ยวนะคะ นักเดินทาง แบบมานอนพักแล้วก็เช้าก็ไปเที่ยวต่อหรือว่าไปทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่าเหมาะมากเลย เพราะเขามี เตียงนอนก็นอนสบายนะคะ แอร์ก็เย็นน้ำก็อุ่นนะคะ ก็คือมีครบพร้อมทุกอย่างสำหรับการที่จะนอนพักเอาแรงในหนึ่งคืน ก็สามารถให้เราแบบนอนพักแล้วก็ชาร์จพลังเพื่อที่ไปทำอะไรต่อได้ เพราะว่าอย่างเมื่อคืนเราไม่ได้นอนเต็นท์เพราะว่าเหมือนฝนมันจะตก แล้วก็ บางทีนอนเต็นท์มันก็นอนไม่หลับใช่ไหมแบบว่าตื่นมามันก็ยังเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าวันนี้เราอยากจะไปกันต่อเราก็เลยเริ่มมานอนที่ Hopinn ก็คืออันนี้พี่เคยครั้งแรกที่มานอนก็รู้สึกว่าเออมันดีมากเลยอะก็อยากถ้าไปต่างจังหวัดที่อื่นอีกแล้วแบบ ไปเที่ยวทั้งวันอะไรเงี้ยก็ จะเลือกนอนที่ Hopinn ที่อื่นๆอีกต่อต่อไป พี่ลืมบอกราคาไปนะคะ ที่ Hopinn นะคะ คืนที่พี่มาพักนี้แค่หกร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มเกินคุ้มจริงๆค่ะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย Hopinn ตรงล็อบบี้นะคะที่ชั้นหนึ่งนะคะ ตอนเช้าก็จะมีเครื่องกดกาแฟและเครื่องดื่มร้อนให้บริการด้วยนะคะ ก็สามารถมากดกันได้ฟรีเลยค่ะทุกคน หรือใครต้องการพวก snack เครื่องดื่มเพิ่มเติมนะคะ ตรงบริเวณล็อบบี้เขาก็จะมีจำหน่ายด้วยนะคะ พวกยาสีฟันสบู่ยาสระผมก็มีจำหน่ายด้วยค่ะ แล้วก็มีแผนภาพสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไปที่ปางสีดากันค่ะ นี่เขาข้างล่างเขามีกาแฟให้กดด้วยน่ารักอะ Hop in have a good day ของพี่ได้เป็น อเมริกาโน่ร้อนนะคะ แต่จริงๆอยากได้เย็นอะเดี๋ยวไปหาน้ำแข็งมาใส่ เอาไว้กินได้ทั้งวันเลย แก้วเบ้อเร่อเลย ไปดูผีเสื้อค่ะ
ไปดูผีเสื้อตอนนี้อาจจะยังไม่ออกนะ
อาจจะยังไม่ออกนะ
ไม่ร้องไห้นะ แต่พี่เขาบอกว่า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองจะเป็นช่วงที่เขาออกมาหากิน ก็เดี๋ยวลองมาดูอีกที